วัดพระธรรมกายจัดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านระบบออนไลน์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโรพระผู้ปราบมารติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวบุญนิวส์ประจำวันพุธที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง facebook.com/boonnewstv ครับ ซึ่งในวันนี้บุญนิวส์ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆอีกทั้งข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกในช่วงนี้ครับโดยวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ผ่านทางระบบออนไลน์เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านระบบออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom และช่อง GBN เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ทุกท่านปลอดภัยและห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับพิธีกรรมภายในงานได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมและนำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ
เราเริ่มต้นนึกถึง ที่ รวมใจไปใส
อันเป็นการชำระจิตใจให้ผ่องใสคลายจากความกังวลเรื่องราวต่างๆเพื่อให้ทุกท่านได้มีสติ
กลม ให้คลาย
สามารถปล่อยวางความทุกข์ในใจและหันมาทำจิตใจให้ผ่องใส
ทุกสิ่ง
สาธุโนภันเต
ตามหลักการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา
เพื่อความสุข
จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ซึ่งทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน
เพื่อมรรคผลเทอญ
Zoom และช่อง GBN ต่างส่งใจมาร่วมพิธีกรรมเปรียบเสมือนว่าได้อยู่ณศูนย์กลางพิธี ส่วนในภาคบ่ายได้กราบอาราธนาพระอาจารย์พระมหาคองเขนสิริจันโท
คนตีความผิดก็ ทำยังไงอ่ะ
แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อ
ไปทำร้ายตัวเองบ้าง ไปดูแลเดินไปไหนอุปทานขันธ์คือเวทนาเวทนา
สื่อการสอนของพระพุทธเจ้าตอนที่ 2 จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศ
ก็หมายถึงการเสวยอารมณ์นะเราไม่ได้ตีความ
ได้อ่านทบทวนโอวาท พร้อมทั้งได้พูดถึงสภาวะการในขณะนี้
ทั้งกายและใจนะจ๊ะ
ที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงด้วยโควิด -19 การเปลี่ยนแปลงนั้นนำมาซึ่งการปรับตัวหากเราปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงเราก็จะมีความสุขซึ่งมนุษย์เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการปรับตัว
เอาจุดสบายตรงนี้ การที่เราสามารถ
เราถึงอยู่รอดมาได้จนทุกวันนี้ และในสภาวะเช่นนี้ต้องมีการปรับตัวอย่างยิ่งใหญ่
นั่นคือการแสดงความมีชีวิต ความมีสติปัญญา
อย่าไปหดหู่ท้อแท้หรือเครียดกับการเปลี่ยนแปลง
และบุญของพวกเรา
เพราะว่านี่คือโลก ซึ่งโลกถูกโลกธรรมครอบงำ
มีหลายที่นะ ที่เขาตั้งโจทย์ให้นักเรียน
และมีกฎไตรลักษณ์ คือ การเกิดขึ้น
และคุณครู
ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายหายไป
มองหา
ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้นอกจากธรรมะของพระพุทธองค์
ความดีของการเปลี่ยนแปลง
การที่เราสามารถปรับตัวและเปลี่ยนแปลงได้
เช่นเขาตั้ง โจทย์ว่า
นั่นคือการแสดงความมีชีวิต
ให้นักเรียนให้คุณครูทุกคน
ความมีสติปัญญา และบุญของพวกเราทุกคน
ไปเขียนมาสิคนละ
นอกจากนี้ ยังได้เชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมงานบุญวันวิสาขบูชาผ่านทางแอปพลิเคชัน
10 ข้อ ว่า โควิด
Zoom อีกด้วยครับ
-19 นี้ระบาดไปทั่วโลก
เช่นเดียวกับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์แด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดขึ้น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก ได้ร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านทางระบบซูมครับ สำหรับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ได้จัดออนไลน์ผ่านทางระบบซูม ซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชน ร่วมประกอบพิธีกรรมและอนุโมทนาบุญผ่านทางระบบซูมจากหลากหลายประเทศ เปรียบเสมือนว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธี รวมถึงพุทธศาสนิกชนภายในประเทศ ก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมเป็นจำนวนมาก โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายยารักษาโรค กล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้นะครับ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะท่านประธานบุญพิธี รวมทั้งสาธุชนที่ร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านทางระบบซูม ทั้งภายในและต่างประเทศทุกท่านทั่วโลก ที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ พร้อมกันนี้นะครับ ทุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้กับทุกท่านที่มาร่วมบุญเป็นอย่างมาก โดยพุทธศาสนิกชนทุกท่านทั่วโลก สามารถร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมสั่งสมบุญ ในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ www.zoom072.com ในเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยทางวัดพระธรรมกายก็ยังคงใช้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และจัดพิธีกรรมงานบุญต่างๆ ผ่านทางระบบออนไลน์ 100% ครับ มาร่วมติดตามข่าวต่อมานะครับ โดยทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ทีมงานได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แก่พี่น้องประชาชนในตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานีครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วิรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและอาสาสมัคร ได้ร่วมกันลงพื้นที่สร้างความเข้าใจ แนะนำการป้องกัน รวมทั้งขอความร่วมมือในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ณ ตลาดพฤกษา 12 เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ในโอกาสนี้ได้มอบหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือให้กับพ่อค้าแม่ค้า รวมทั้งประชาชนที่ผ่านไปมา พร้อมกันนี้นะครับยังได้นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าไปฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณตลาดสด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วยครับ สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดปทุมธานีขณะนี้ยังพบว่ามีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ดังนั้นขอความร่วมมือประชาชนในเขตจังหวัดปทุมธานีทุกท่านได้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ทุกคนรอดพ้นและห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ นับได้ว่าในพื้นที่ตำบลคลองสามนะครับมีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและทีมงาน ก็ต้องลงพื้นที่ครับไปสร้างความเข้าใจในข้อปฏิบัติต่างๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันตนเองได้ถูกต้อง และผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้บุญนิวส์ก็มีรายการธรรมะดีๆ จากพระอาจารย์ณภัสกรขันติกโรนะครับ ซึ่งท่านนั้นได้เมตตาเทศสอนสาธุชนผ่านทางระบบออนไลน์ ในรายการ เล่าธรรมนำนอนนะครับ ตอนที่ 4 ซึ่งเป็นรายการที่น่าสนใจนะครับ โดยตอนนี้พระอาจารย์ท่านได้พูดถึงเรื่องราวของอานิสงส์การเจริญพุทธานุสติ ได้อัพลง Facebook Fanpage ของศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา เพื่อให้สาธุชนทุกท่านได้นำธรรมะเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
การเจริญพุทธานุสติ คือการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มีอานิสงส์ใหญ่ จะปิดประตูอบายภูมิ ทำให้ไม่ต้องไปเกิดในนรก ไม่ต้องไปเป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน แม้ในปัจจุบัน ถ้าเข้าถึงได้ หรือเพียงแต่นึกได้ตลอดเวลา จะทำให้เรามีความสุข สดชื่น เบิกบานทันทีที่ระลึกถึง เมื่อระลึกจนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกลมหายใจเข้าออก จนกระทั่งท่านมาปรากฏอยู่ในกลางใจเรา เห็นองค์พระชัดใสแจ่มตลอดเวลา ย่อมมีอานุภาพยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณ ใจเราจะผ่องใสเกลี้ยงเกลาตลอดเวลา กระแสกรรมที่ทำมาในอดีต แม้ยังไม่หมดก็ตามไม่ทัน เหมือนเราขี่จรวดหรือนั่งเครื่องบิน แต่กรรมนั้นขี่จักรยานหรือเดินด้วยเท้า เพราะเมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง ก็มีสุคติเป็นที่ไป หลังจากละโลกไปแล้ว เราจะไปเป็นสหายแห่งเทวดาเป็นเวลายาวนาน จะมีกายใหม่เป็นกายทิพย์ที่สง่างาม มีรัศมีสว่างไสว มีสมบัติอันเป็นทิพย์ มีวิมานและบริวารเกิดขึ้นมากมาย กระแสบุญแห่งการระลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะส่งต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เหมือนละลอกคลื่นที่ส่งต่อกันไป ลูกแล้วลูกเล่า และเมื่อถึงคราวที่ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์ ก็จะเกิดในตระกูลที่ดี มีโภคทรัพย์สมบัติเพียบพร้อม รอคอยให้เราได้ใช้สร้างบารมี และนำเราไปเข้าถึงกระแสธรรม ได้ในที่สุด 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันวิสาขบูชานะ เราก็ ควรนะ ตึกระลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาเป็นการเจริญพุทธานุสติ คือนึกถึงพระองค์ท่าน ตามโอวาทของ หลวงพ่อที่ให้ไว้
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราไปติดตามและร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนกันสักนิดหนึ่งครับที่แม้ว่าช่วงนี้จะเกิดวิกฤตโควิด -19 แพร่กระจายไปทั่วโลกแต่การสั่งสมบุญสร้างบารมีของยอดนักสร้างบารมีในต่างแดนนั้นยังคงคึกคักและก็ alert เบิกบานที่มีการสั่งสมบุญปรับรูปแบบเป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับคุณณรดาทิพย์ฉากฉลักในช่วงของ World News ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศ มาทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยค่ะโดยในวันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมารค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรพ่อสิงแก้วกัลยาณมิตรแม่ติ๊บเขื่อนคำ และกัลยาณมิตรพ่อตรุดกัลยาณมิตรแม่ทองชุบศรีสมเป็นเจ้าภาพ พร้อมกับอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โรคโควิด -19 และผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระอภิธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรวรรณิภาแซ่สื่อ ได้เป็นเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งเป็นตัวแทนกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย ส่วนกัลยาณมิตรมารุณีกัลยาณมิตรสุนิสาคำภูนอก เป็นเจ้าภาพกล่าวคำถวายผ้าไตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ ส่วนทางด้านวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีจุดชวานบุญไฟส่องสว่างพระมหาธรรมกายเจดีย์ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ ภายในงานพระสิริชัยธานวโร เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมินเนโซตาท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และสวดสรรเสริญพระธรรมกาย ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดชวานบุญไฟส่องสว่างพระมหาธรรมกายเจดีย์ มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาวิหารคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งคณะสงฆ์ได้เป็นตัวแทนจุดชวานบุญแทนคณะเจ้าภาพทั้ง 15 คณะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำอธิษฐานจิต ส่วนพิธีกรก็ได้กล่าวเชิญตัวแทนเจ้าภาพจุดชวานบุญทั้ง 15 คณะ น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่เราเห็นได้จากชาวพุทธในต่างแดน นั่นก็คงยังให้ความสำคัญในการทำบุญ แม้ว่าบางศูนย์นะคะจะยังไม่เปิดให้สาธุชนมาร่วมพิธีกรรมงานบุญที่วัด แต่ทุกท่านก็ยังสามารถร่วมงานบุญได้ทางช่องทางออนไลน์ ซึ่งเป็นการปรับตัวในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีค่ะ และช่วงนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติใจในวิกฤตการณ์แบบนี้ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับจากช่วงของ World News วันนี้บุญ News ก็มีสถิติ 10 อันดับภายในประเทศ อีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมาฝากให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยอดของการสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ที่เราจะได้อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่าน ไปติดตามกันครับว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป 10 ครับ สำหรับ 10 อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 4 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 6 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 8 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 9 จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับที่ 10 จังหวัดสกลนครครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 3 นครหลวง 1 อันดับที่ 4 นครหลวง 7 อันดับที่ 5 นครหลวง 14 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 5 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 9 และอันดับที่ 10 เป็นของนครหลวง 12 ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าการสั่งสมบุญของผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ที่อยู่บ้านก็คงจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แล้วอีกหนึ่งบุญใหญ่ที่สำคัญที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือการเข้าซูมนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้บุญนิวส์ก็มีผังรายการของห้องกิจกรรมซูมต่างๆ หลายที่หลายห้องเลยครับล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะดีๆ ที่พระอาจารย์ หรือทางทีมงานได้นำมาฝากทุกท่าน วันนี้บุญนิวส์มีผังรายการมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ เพื่อจะได้ติดตามรับชมและประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกันทั่วโลกครับ โดยในเวลา 17 นาฬิกาพบกับรายการ Unseen Marathon 235 ประเทศ กับพระอาจารย์ปรมัยธนิสโร สามารถรับชมได้ที่ www.zoom072.com/ms/4 Meeting ID 967 3343 8947 Passcode 072 ที่ห้อง WAB ครับ เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สามารถรับชมและร่วมประกอบพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 หรือที่ dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.ช่อง WAB1 ประเทศบังกลาเทศ พบกับการอบรมผู้นำเยาวชนพุทธนานาชาติ สามารถรับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/wab/1 เวลา 19 นาฬิกา สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์สามารถรับชมและร่วมประกอบพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกา พบกับรายการธรรมพิเศษออนไลน์เรื่อง สุบินทกุมาร โดยพระอาจารย์พระมหาชัยถนอมชยธรรมโม ผู้ช่วยเลขานุการสำนักศาสนศึกษา วัดมัชฌันติการาม หัวหน้าพระวิทยากร ประจำศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ โรงเรียนวัดมัชฌันติการาม สามารถรับชมได้ที่ www.zoom072.com/n8d/1 Meeting ID 942 7801 6586 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกา ศูนย์กัลยาณมิตรออนซูม นครหลวง 6 พบกับรายการธรรมะดีๆ ในหัวข้อธรรมรส โดยพระอาจารย์นพดล คุณโชโต สามารถรับชมได้ที่ www.zoom072.com/n6/1 หรือ Meeting ID 914 7337 9969 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเรียนเชิญทุกท่านรับฟังธรรมะพิเศษเรื่อง บุรพานิมิต โดยพระอาจารย์ชัชวาลทิตะมังคโล สามารถรับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom หรือ Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 และสามารถรับชมรายการย้อนหลังต่างๆได้ที่ www.zoom072/list ครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรก็ตามครับ แต่ว่าทุกท่านนั้นยังคงมุ่งมั่นสั่งสมบุญ สร้างบารมีกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ดังนั้นจึงขอเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมถึงสาธุชนที่เดินทางไปสั่งสมบุญณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศหรือวัดพระธรรมกายในต่างประเทศนะครับได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดทุกกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่บุญนิวส์นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือทางช่องทาง facebook.com/bunnewstv และทาง YouTube Channel ได้ที่บุญนิวส์นะครับส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ tvdmcnews@gmail.com หรือทาง LINE ID ได้ที่บุญนิวส์ทีวีครับและวันนี้เราจะลากันไปด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทที่ว่ารัตโยอโมคาคัจฉันติไม่ควรปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ